ว่าด้วยเรื่องผ่านโฆษณาคลิปสั้น reels คือตอนแรกก็เลิกหวังไปแล้ว คงไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าเพจเนี้ยเปิดมาประมาณสักน่าจะ 8-9 เดือนแล้วล่ะ เพจยามว่างของกำไลทองเนี่ยนะ เปิดมา 9 เดือน ลงคลิปทุกวัน วันละ 4 บ้าง 5 บ้าง 6 บ้าง แล้วแต่วันไหนว่าง ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ลงไปแบบไม่มีความหวังอะ จากผู้ติดตาม 5 คน 6 คน 27 คนนี่ดีใจมากเลยตอนได้ 27 คนอะ แต่ยอดการดูนี่ก็สักคลิปนึงก็ 10-20 วิวเงี้ย มันไม่มี แต่มันไม่มีอารมณ์ท้อแท้ เพราะว่าทำเพราะสนุกไง คืออยากอวดความน่ารักของหมาแมวควายที่เรามีอ่ะ อันเนี้ยคือแบบมีความสุขไง พอมีความสุขมันก็ทำออกมาเรื่อยๆ ทำออกมาเรื่อยๆ รู้ตัวอีกที เอ้า 300 คลิปแล้วว่ะ 300 กว่าคลิป แต่ว่า 300 กว่าคลิปนี่มันมีจุดเปลี่ยนนะ คือจากการเข้าถึงอ่ะ มันก็เหมือนเยอะขึ้นอ่ะ คนดูก็มากขึ้น มีบางคลิปก็เป็นพัน บางคลิปก็ 500 กว่า โอ้โห 500 กว่านี่ดีใจมากนะ แต่เป็นพันนี่คือดีใจจัดอ่ะ จะมีเป็นบางคลิปที่แบบโผล่มาโดยที่เราไม่คาดฝันว่ามันจะแบบวิวขึ้นอะไรประมาณเนี้ย จนมีเพื่อนใหม่เข้ามา 3 คน 3 คนเนี้ยคือจุดเปลี่ยนเลยนะ คือแบบเหมือนปฏิสัมพันธ์มันดีขึ้นอะ เขาก็มาคอมเมนต์ช่วยเราทุกวันอะ เกือบทุกคลิปที่เขามาคอมเมนต์นะ มันจะแบบมันการเข้าถึงมันดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น แล้วเราก็กลับไปเหมือนไปบ้านเขาด้วย ไปเยี่ยมบ้านเขาด้วยอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกดีนะ เหมือนเรากลายเป็นแบบต้องไปหาเขาทุกวันอะ ทุกเช้า วันไหนไม่ว่างเลยก็ไปแบบเย็น หรือไม่ก่อนนอนเนี่ยไปเยี่ยมเขา แล้วหลังจากนั้นก็ลงคลิปมาเรื่อยๆ ก็เหมือนมันเพลินอะ วันหนึ่ง 3 คลิปบ้าง 5 คลิปบ้าง มันเพลินใช่ไหม ก็ลงมาได้ 403 คลิป รุ่งเช้า มีแถบขึ้นมาตรงการแจ้งเตือนอะนะ อ๋อ ผ่านโฆษณา คือแบบดีใจเวอร์อะ พอดีใจแล้วอะ กรี๊ดนี่คือแบบลั่นบ้านเลยนะ พี่ที่เห็นคือตกใจอะ เป็นอะไร เป็นอะไร อะไรกัด อะไรกัด อ๋อ ไม่ได้อะไรกัดอะ ผ่านโฆษณา คือเราไม่ได้หวังแล้วอะ คือเราไม่ได้หวัง เพราะเราไปเลื่อนดูคนอื่นเขาจะบอกเราว่า ถ้าเกิดไม่ผ่านภาย1 เดือน 1 เดือนนี้ก็ทำใจนะ เพราะมันอาจจะไม่ได้แล้ว มันต้องผ่าน stream อะไรก่อน แต่คราวนี้เหมือนเรามีผู้ติดตามประมาณ 600 กว่าคนเองตอนนั้นอะ 600 นิดๆอะ ตอนนี้ก็ 600 กว่าเองหน่อย ไม่เยอะหรอก แหละ คือเราเลิกหวังไปแล้วไง เพราะว่ามันทำมา 3 เดือนแล้วไง 3 เดือนแล้วมันยังไม่ผ่านไง แล้วกลายเป็นผ่านเฉยอะ เราก็งงสิ หรือว่า Facebook เขาเปลี่ยนอันนี้ใหม่ เปลี่ยนข้อกำหนดใหม่เหรอ อันนี้เราก็ไปอ่านดู น่าจะเปลี่ยนใหม่แหละ ผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนอะ แล้วลงคลิปไปทั้งหมด 403 คลิปจำแม่นเลย นี่มันจะเป็นคลิปประวัติศาสตร์อะ 403 คลิปอะ แต่ก่อนจะมีล่วงหน้ามันก็มีแบบเหมือนคลิปของเรามันเปิดช่องของเรามันเปิดค่าการมองเห็นนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็มันก็คงจะไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเงียบเหลือเกินอะไรประมาณเนี้ย คนดูก็จิ๋งนึงเงี้ยคลิปพันสองพันนี่อยู่แค่คลิปสองคลิปมันไม่เยอะไง เราก็เลิกหวังพอเลิกหวังแล้วดันได้ตามที่หวัง ฉันเลยมาผัดข้าวเนี่ยเห็นไหม พอดีข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่หุงไว้ในตู้อ่ะมันเหลือ แล้วไม่รู้จะทำอะไรกินนี่เลยจ้าข้าวผัดโอ้โหผักนี่ก็คือผักแช่แข็งที่ซื้อตามแมคโครมา มาแช่แข็งไว้แล้วพอจะใช้ทีก็ละลายหมูสับเราก็มีติดตู้อยู่แล้ว แต่บอกเลยนะทำกับข้าวอ่ะ ใส่ผงฟ้าไทย